การเรียนด้วยสื่อการสอนออนไลน์จะช่วยให้นักเรียนสนใจมากขึ้นค่ะ
ตอนที่ผมสอนในห้องเรียนเนี่ย นักเรียนเนี่ย อาจจะฟังไม่ทันนะครับแล้วก็บางคนก็จะไม่กล้าถามการอัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยขึ้นสู่เว็บไซต์นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับนักเรียนได้ทบทวนนะครับในเนื้อหาที่เรียนไปก็จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนได้ดีขึ้นครับมีเวลาในการเรียนรู้และมีมีเวลาในการคิดแก้ปัญหามากขึ้นครับ
ตอนนี้ครูก็จะเปลี่ยนมาใช้แบบว่าเป็นสื่อแบบเป็นวิดีโอ หรือเป็นพวก YouTube เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนสนใจอยากเรียน ให้เด็กมาสรุปสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง นักเรียนก็จะได้วิเคราะห์โดยเปิดอิสระมีส่วนร่วมในกระบวนการคิด
การนำสื่อการสอนออนไลน์มาใช้ในการสอน นอกจากจะทำให้นักเรียนสนใจมากขึ้นแล้ว ยังช่วยให้ผลการเรียนของนักเรียนดีขึ้นอีกด้วยค่ะ สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี